สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับ วันนี้พามาดู JOHN DEERE นะครับ ไถที่นะครับ นี่นะอยู่นู่นเลย ไถผานซีนะครับบุกเบิก เมื่อเช้านะครับ ผมมารอบหนึ่งแล้วนะครับรถ เสียนะฮะ ก็เลยให้ น้องเขานะครับ ใช้โทรศัพท์ โทรหาเถ้าแก่นะครับ นี้ตอนบ่ายนะครับ ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่นะ รถทำงานได้แล้วนะครับ นี่นะ ก็กำลังวิ่งใช้งานอยู่เลยนะครับ ใช้ผานซีนะครับ ในการไถ ร่องอ้อยนี่นะไถทิ้งนะครับ แปลงนี้เดี๋ยวน่าจะลงปลูกใหม่นะครับ เมื่อเช้ามาเจอนะครับรถเสีย โทรศัพท์น้องก็ไม่มีนะ ที่จะโทรหาเถ้าแก่ผมก็เลยให้โทรศัพท์น้องก็ใช้นะ แล้วก็ ให้น้องก็รอที่แปลงนะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่เขาก็มานะครับ ตอนนี้นะก็ประมาณ บ่ายๆนะฮะผมก็มาดูอีกทีหนึ่ง นี่ฮะน้องก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงผานไถนะครับ โซ่มันขาดนะครับเมื่อเช้า ตอนนี้น่าจะไปเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะครับ JOHN DEERE นะครับ5715นะครับ JOHN DEERE นี่นะครับลงผานซีนะครับ โอ้ คันนี้นะครับ มือสองนะครับ ใช้งานมา5 ปีแล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องนะครับ ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับคันนี้ นี่นะครับ JOHN DEERE นะครับ5715ผานสี่นะครับ บุกเบิก ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับคันนี้ นี่นะ ดูนะครับ แรงเหลือกินนะครับกับ JOHN DEERE คันนี้เลย โอ้หิน เมื่อเช้ามานะครับนั่งกินข้าวเหนียวนะครับโทรศัพท์ก็ไม่มีนะที่จะโทรหาเถ้าแก่ ก็จะวิ่งกลับนะครับเพราะว่ามันไกล ดีนะครับโชคดีที่ ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับแล้วก็เจอพอดี ก็เลยได้ ให้น้องก็ยืมโทรศัพท์นะครับโทรหาเถ้าแก่ ก็ยังโชคดีนะครับที่น้องก็จำเบอร์เถ้าแก่ได้นะฮะ นี่นะครับ JOHN DEERE นะครับ เดี๋ยวรอน้องก็ขับขึ้นมานะครับ อ๋อลงได้ลึกเหมือนกันนะครับ นี่นะ ไถและปลูกใหม่นะครับแปลงนี้ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับ พาชม JOHN DEERE นะ ไถ อ้อยออกนะครับ อากาศร้อนนะครับตอนนี้ โทรศัพท์ก็ ร้อน นะครับ เพราะบางทีก็ถ่ายอยู่นะครับอยู่ๆก็ตัดไปเลยนะครับ ใช้โทรศัพท์นะครับร้อนอากาศก็ร้อนนะครับ ใช้ดีนะครับสอบถามน้องกันแล้ว แรงดีมาก JOHN DEERE นะครับ นี่นะ อ๋อ ดูนะ ขับเรื่อยๆนะครับ ขับนิ่มๆ แต่กินลึกนะครับ ด้วยความแรงของตัวรถนะครับ มีผลนะครับ ต่อการไถ ดูนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาดูJOHN DEERE นะ ลงผาน4นะครับบุกเบิก ไถที่ แปลงปลูกอ้อยนะครับเดี๋ยวลงปลูกใหม่นะครับแปลงนี้ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับนี่นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ